นะคะ คุณแม่นกน้อยนะคะคณะเสียงอีสานของเรานะคะ แล้วก็น้องดาวน้อยเสียงอีสานด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีค่ะสาวๆนะฮะโอ้โห
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่ค่ะ มีหนึ่งหนุ่มด้วย น้องบุญหลง
เท่สุดเลยเราเนี่ย
หลงมาจริง ๆ ด้วย <laughs> วันนี้มานำทีม
อ่ามางานใดเพิ่นต้องเสนอหน้ามา
โอ
อ๋อเห้รอฮะ
ค่ะ
เสนอหน้ามากับพี่
เอ๊ะเมื่อืกี้ได้บอกไป
อ ม ว่า
คือคนเก่าๆเนี่ยพอจำได้อยู่น้องสายใย
มีน้องออมแอม
น้องหอมแอม น้องแป้งนี้
น้องแป้ง
ใช่ไหมคะแต่ก็ยังมีคนใหม่ด้วยเหมือนกัน
เออ เหรอ
ใช่ไหมคะแม่สมาชิกใหม่
ๆสมัครแมนค่ะสมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่
ทีมดาวน้อย
แม่ไปพามาเองเลยนะ
โอ้ยสเปคเลยอะ
เอาใจเย็นใจเย็น
เอาเหรอ
คุณแม่ก็มีเพลงมาให้นะ
เอามีเพลงมาให้ด้วยเหรอ
<laughs> อย่าเพิ่งไปจีบชี้ตัวนะ
จีบได้ไหมคุณแม่
เดี๋ยวโดนเชื่อดิ
อ้า
ตายละ
แม่บอกโดนเชื่อเลยนะเดี๋ยว
จริงเหรอฮะ
เออคุณแม่ห่วง
คุณแม่ห่วงคุณแม่ห่วง
อืม
ห่วงคนไหนคนไหนคุณแม่ไม่ค่อยห่วงแล้วมั้งครับ
ห่วงหมดเลย
โอ้ห่วงหมดเลยครับคุณแม่โอ้ตายละ
เออ
ห่วงหมดเลยห่วง
หัวหมดหัวหัวหัวนี่ต้องมาอยู่นี่ด้วยอดอด
โอ้ห่วง ครับคุณแม่
ห่วงหมดเลย
ห่วงหมดเลยนะครับคุณแม่
เอางี้เดี๋ยวให้แนะนำตัวแม้แต่ว่าเห็นบอกว่าวันนี้มีแนะนำตัวแบบเป็นเพลงมาฝากด้วยใช่
ฮะ ครับ
เป็นเพลง
ไหมคะคุณแม่
ลูกสาวเมโน
อยู่ในอัลบั้มใหม่
โบแมนเป็นเพลงเฉพาะกิจลูกสาวเมโน
อยู่ อ๋อ
เพลงเฉพาะกิจ
ค่ะอัลบั้มที่ผ่านมาของเพิ่น
เออ อืม
อะไรงานตัวก่อนลูกสาวเมโนเนาะ
อ่า ให้รายงานตัวให้รายงานตัว
ด้วยนะฮะ
ลูกสาวแม่นกทั้งลูกกกลูกไป ลูกสาวแม่นกทั้งลูกกกลูกไปต่างแบบต่างสไตล์ต่างสเปคเซ็กซี่แต่ว่าเรื่องแฟนแม่นกว่าทันให้มีแต่ว่าเรื่องแฟนแม่นกว่าทันให้มีมีแต่แฟนดนตรีหน้าเวทีเสียงอีสานเออ น้องซื้อสายใยจำได้ไหมแฟนแฟนน้องซื้อสายใยจำได้ไหมแฟนแฟนเพลงกอดน้องแน่นแน่นแฟนให้ความเมตตาบ่เคยกอดไผ่กอดแต่ไม่เด้อค่ะบ่เคยกอดไผ่กอดแต่ไม่เด้อค่ะขอบพระคุณแฟนจ๋าที่เมตตาน้องสายใย เออ
น้องวิสุมิตรามองเพลงมาหลายปี น้องวิสุมิตรามองเพลงมาหลายปีตั้งแต่ครูกับโกตีมาหลายปีผ่านมาลำก็บ่ทันเก่งเพลงก็บ่ทันคล่องลำก็บ่ทันเก่งเพลงก็บ่ทันคล่องยังบ่มีคู่ครองน้องวินั่งโสดเด้อค่ะเด้อค่ะ
เออ เออ
น้องซื้อนารีนารีเด้อค่ะ ยังไม่ได้เกี่ยวใช่ไหม
น้องซื้อนาริพี่ขอผ้าหน่อยได้ไหม
ทำไมล่ะ
อาจะมาคุม
ก็เป็นลูกสาวแม่เหมือนกัน แต่แค่ไม่ได้อยู่คณะเสียงอีสานเท่านั้นเอง
ลูกสาวแม่
นะคะ เมื่อกี้ร้องกันครบเลย แต่ว่าขาดน้องสองคนนี้
ใช่สองสาวขวาสุดอะ
ยังมีอีกสองสาว เดี๋ยวให้แนะนำตัวนิดนึง ขออนุญาต ขอไมค์นิดนึง
ขอไมค์ให้น้องหน่อยจ้ะหนูชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไรคะ
หนูชื่อน้องปาล์มค่ะ
น้องปา
น้องปาม
ล์ม
น้องปามี่
น้องปามี่
ปามี่
ค่ะ
นี่เป็นเหลนเป็นโหลหรือเป็นไงคะคุณแม่
เป็นโหลน
เป็น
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 โหลน
โหลน
โหลนอายุหน่อยที่สุดในทีม
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ13ค่ะ
เห็นไหม13 ปี
13
ช่วยคุณแม่ทำมาหากินแล้วเนาะคุณแม่ไป
นั่นน่ะสิ
รับน้องมาจากไหน
เอาเลี้ยงมาแต่เด็ก
อ๋อเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอ๋อ
แมนเหลน เหลนเหลน
โหนี่ตายแล้วแต่ละ
โหลนป้าป้า
อ่า
ป้า
ป้าป้า
สายใยเป็นป้าแล้วเหรอฮะ
แมนใส่แย่นี่เป็นป้าแล้ว
โหบอกแค่มีโหลนปุ๊บสายใยเป็นป้าทันที
เป็นป้าทันทีนะ
แล้วก็ป้าวิป้าแกะแมน
ค่ะ ป้าวิ เอ
ยังมาดูแลน้อง
อ
ครับ
ๆค่ะแล้ว
และอีกคนหนึ่งขวาสุดจ้ะ
อีกคนหนึ่งขวาสุด
สมาชิกใหม่
ชื่ออะไรคะ
อ้ามขอไม้นิดนึงจ้ะ
อ่า ชื่ออะไรคะ
ค่ะหนูชื่อน้องกิฟค่ะ
น้องกิ๊บกิ๊บเก๋กิ๊บเก๋
น้องกิฟ กิฟเก๋
น้องกิ๊บเก๋
แล้วน้องกิ๊บเก๋นี่มาสมัครที่วงหรือว่าไงคะคุณแม่
กิ๊บเก๋ มาที่วงเนี่ยมาสมัครกับหมู่คือพาเพื่อนมา
อืม อ๋อ เพื่อนมากี่คน
พาเพื่อนมา
แมน
พาเพื่อนมากี่คนนะหนู
พาเพื่อนมา
ค่ะพาเพื่อนมาคนนึงค่ะ
เพื่อนมาคนหนึ่งแล้วเพื่อนตอนนี้เพื่อนไปไหนคะเพื่อน
คนหนึ่ง
เพื่อนกลับบ้านแล้วค่ะ
กลับบ้านแล้วเอ๊ะทำไมน้อง
เพื่อนกลับบ้านแล้ว
เพื่อนกลับบ้าน
<laughs> กิ๊บเก๋ยังอยู่แต่เพื่อนกลับบ้านแล้วแต่พาเพื่อนมาสมัครใช่ไหมคะ
พาเพื่อนมาสมัครคือมาส่ง
ใช่ค่ะ
โอ้แปลว่าแววดีกว่าใช่ไหมคะแม่
เพื่อน มาส่งเพื่อนแล้วก็
ค่ะ
ฮะ
เพื่อนมาสมัครร้องเพลง
จ้ะ
ครับแม่
กิ๊บเก๋นี่เพื่อน มาส่งแล้ว
อ่าฮะ
อยากเป็นหางเครื่อง
โอ
อ๋อแล้วเพื่อนอยากมาเป็นอะไรครับตอนนี้
้ ค่ะ
อยากเป็นนักร้อง
นักร้องนักร้อง
อ๋ออยากเป็นนักร้องอ๋อ
แล้วนั้นได้เต้นโชว์สเต็ปให้แม่ดูไหมคะ มาเป็นหางเครื่อง
ไม่แต่ดูหน่วยก้านแล้ว
อ๋อ ได้อยู่
อ๋อได้กว่า
หน่วยก้านได้เลยคุณแม่ก็เลยรับ
แล้วก็ตอนนี้ก็
ฮะ
ค่ะ
อยู่ในทีมดาวหน่อยก็โรงเรียนร่วมภาพร่วมของเพิ่นแล้วก็ให้เรียนดนตรี
อืม อืม อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ดนตรีชิ้นแรกที่เรียนคือ
ก็ เทนเนอร์นี่แหละค่ะ
อ๋อ
แรกเลยค่ะ
ชิ้นแรกหนูไม่เคยจับมันก่อนเลยใช่ไหมคะ
ถือไม้ถู
ไม่เคยจับเลยค่ะ
อ๋อแล้วเรียนยากไหมใครคุณครูมาสอนคะคุณแม่
ก็ไม่ยากค่ะมีครูมาสอนค่ะ
มีครูสอนค่ะมีครูสอนค่ะมาติว
อืม
ให้อยู่บ้าน
โห
นี่เรียนมานานหรือยังคะ
อืม
กิ๊กเก๋
เพิ่งเรียนค่ะ
เพิ่งเรียนพี่อยากเห็นหนูเป่าสักนิดสักหน่อยอ่ะ
เอาเป็นเพลงเหรอ
ไม่ต้องเป็นเพลงก็ได้คุณแม่ผมว่าเรียนโน้ตอะไรอย่างเงี้ยฮะเออ
อื ม ค่ะ
เป่าเป่านกจ๋า
อ่าน้องจ๋า
นกเป่านกจ๋าเลยเหรอ
เป่านกจ๋า อ่ะ
อ่ะ
อ่านะ
งั้นเดี๋ยวต้องขอลองดูสักนิดนึง
อันนี้นึงนิดนึงอา sample นิดนึงแล้วกัน
นะ โอ้
อืม
นี่แค่ intro นะเนี่ย
พี่เก๋เรียนนานไหมคะลูก เรียนอยู่นานไหมคะ
ก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ค่ะก็
โอ้
บ่นานบ่นานค่ะคุณลูก
โบนานนี่เก่งแล้วตอนนี้
ช่วงพักวงค่ะ
ค่ะค่ะ
โห
อ๋อช่วงพักวง
เดือนกว่า
เดือนกว่าได้ขนาดนี้
เดือนกว่าเป่าได้อย่างนี้แล้ว
โอ้โห
ค่ะ
นี่เราเป็นปียังไม่ได้นะ
ยังไม่ได้ละ
ยังไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าวันนี้ก่อนที่มาคุยกันต่อวันนี้เรามีเพลงใหม่มาฝากด้วยนะคะแต่เพลงนี้เป็นเพลงอะไรเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
เพลงอะไรจ๊ะ